ได้ มีไมตรีจิตนะครับในการคำนึงถึง น้อยที่สุดก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายภาครัฐนะครับที่มีความจำกัดนะครับอีกส่วนหนึ่งท่านทั้งหลายซึ่งท่านได้เสียสละเวลามาเนี่ยก็คือเราดูแลกลุ่มเปราะบางเนี่ย จริงแล้ว ภาพรวมของ งานด้านสังคมสำคัญจริงๆที่องค์กรองค์กรหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะแบ่งปันความสุขนะครับแบ่งปัน ให้กับ กลุ่มเปราะบางซึ่งสังคมเนี่ย ก็มักจะเกี่ยวข้องครับไม่พ้นทำเกษตรทำงานเพื่อสังคม เสื้อผ้านะครับที่ทางธกส.ได้ มอบมาเนี่ยเราก็จะกระจายไปทุกกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าเด็กผู้สูงอายุคนพิการ กลุ่มผู้ด้อยโอกาสอื่นๆนะครับเช่นคนไร้บ้านอะไรพวกนี้ก็จะกลายไปตามกระจายไปตามกรมต่างๆแต่เมื่อกี้ท่านผู้จัดการฉัตรชัยบอกว่า กิจกรรมเหล่านี้ สามารถที่จะเชื่อม ในพื้นที่ได้เลยเพราะว่าก็ดีครับว่าถ้ามีโอกาสในโอกาสต่อๆไปอาจจะเชื่อมกันเลยที่เชียงใหม่เขามอบกันที่เชียงใหม่เลยให้ น้องๆเพื่อนๆในสาขากับ สถานสงเคราะห์หน่วยงานเนี่ยเขาได้มีมุมมองการพบปะกันในการเป็นผู้ให้สังคมร่วมกันก็อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าท่านผู้จัดการหรือว่าท่านคณะผู้บริหารธกส.มองว่าหน่วยผู้สูงอายุคนพิการอะไรได้ด้วยแต่ถ้าเป็น จังหวัดทั่วไปก็มีพม.เรียนรู้ก็จะมี12ก็ภาพคร่าวๆประมาณสถานสงเคราะห์ก็มี สถานสงเคราะห์เด็กก็กระจาย4ภาคนะครับอันนี้ก็เผื่อว่าเดี๋ยวเราอาจจะมี ข้อมูลขอบคุณอีกครั้งนะครับท่านฉัตรชัยศิริไลนะครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับในการดูแลสังคมร่วม
ผมโอเคมาครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งรูปนะครับผมโอเคหนึ่งสองสาม